สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาเปลี่ยนที่นั่งนิดนึงนะคะ เก้าอี้เนี้ยจริงๆเป็นเก้าอี้ที่ไว้นั่งข้างนอกนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ มานาก็เลยย้ายเก้าอี้เข้ามาข้างในนะ แล้วก็เลยถือโอกาสมานั่งคุยเปลี่ยนบรรยากาศเลยแล้วกันนะคะ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลเสียระยะยาวจากการที่มีพ่อแม่เป็นนาร์ซิสซิสต์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมานาได้ทำเรื่องเกี่ยวกับผลเสียที่เกิดต่อลูกที่มีพ่อแม่เป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ยหลายคลิปมาก มานาก็ไม่แน่ใจว่ามานาจะ list ลิงก์เอาไว้ให้คุณผู้ชมใน description เนี่ยได้หมดหรือเปล่านะคะ มานาจะลองดูนะ แต่เอาเป็นว่า เรื่องที่จะมาคุยวันนี้เนี่ยมันมี อีกมุมหนึ่งที่มานายังไม่เคยพูดถึงนะ มานาก็เลยคิดว่ามาทำเป็นคลิปอย่างนี้ดีกว่านะคะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมานาได้คุยกับคนคนหนึ่งนะ เขา มีปัญหาในเรื่องที่ว่า เวลาที่เขามีไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ย แล้วก็อยากจะลองทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย เขาจะใช้เวลาคิดนานมาก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีที่เราจะใช้เวลาแบบ ไตร่ตรองวางแผนให้ดีใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ทำผิดทำพลาดอะไรเงี้ย แต่มันก็มีจุดที่แบบว่าบางทีเราคิดนานเกินไปทำให้เราเสียโอกาสอะ คือเรื่องบางเรื่องมันเหมือนมันเกี่ยวกับเรื่องของกระแสอะไรเงี้ย พอกระแสมันหมดมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะทำเรื่องนี้อีกต่อไปนึกออกใช่ไหมคะ หรือบางทีคิดนานเกินไป จนสุดท้ายเราเหนื่อยไปเองเราก็เลิกลงที่จะทำอะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม มันมีหลายผลแต่เป็นว่าคิดนานเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคิดนานไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องไม่ดีได้นะคะ นั่นแหละนี่คือปัญหาที่เขามีมาตลอดเป็นจะว่าทั้งชีวิตเลยก็ได้นะ คือจะทำอะไรแล้วเหมือนย้ำคิดย้ำทำแล้วสุดท้ายก็คือเสียโอกาสไม่ได้ทำนะ ก็เลยมานั่งคุยว่า มันต้องมีสาเหตุลึกๆอะที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ คุยไปคุยมานะคะ มานาสรุปให้ฟังว่า เขามีพ่อเป็นนาร์ซิสซิสต์แล้วตั้งแต่เขาเป็นเด็กจนโตมาเนี่ย พ่อเขาจะตำหนิ คือไม่ถึงกับตำหนิออกมาตรงๆนะ คือมันก็มีที่เขาตำหนิมาตรงๆ แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะถามคำถามในแบบที่ฟังดูแล้วเหมือนเขาตำหนิหรือเขา ดูถูกความคิดของเรา หรือเขา เชื่อไปก่อนแล้วว่ามันไม่ work หรอก มันไม่ใช่ไอเดียที่ดีดอกอะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่น บอกว่าอยากจะลองทำนั่นทำนี่นะ พ่อก็จะแบบมีคำถาม มีคำถามกลับมาว่า แล้วคิดว่าจะทำได้เหรอ แล้วคิดว่าทำอย่างนี้มันจะดีเหรอ เอาทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ ทำไมถึงไม่คิดจะทำอย่างอื่นล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นคำถามที่บวกกับน้ำเสียงด้วยอ่ะ คือแบบเหมือนวิจารณ์อ่ะ ทำไมอ่ะ อะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมคะ ไม่ใช่ถามว่าแล้วทำไมถึงคิดจะทำแบบนี้ไหนขอฟังเหตุผลหน่อยอะไรเงี้ย แล้วได้ลองคิดเรื่องอื่นหรือยัง อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ถามดีๆ นึกออกใช่ไหมคะ มันเลยกลายเป็นว่า เขาเนี่ยถูกถามแบบเนี้ยด้วยน้ำเสียงอย่างเงี้ยเหมือนวิจารณ์อะเหมือน ตัดสินไปแล้วว่ามันไม่ work หรอกความคิดเธอมันไม่ดีหรอกเธอคิดว่าเธอรู้เธอไม่รู้เรื่องอะไรหรอกอะไรประมาณเนี้ย มันเลยกลายเป็น coping mechanism ที่ถูก develop ขึ้นมาจากการถูกถามอย่างเงี้ยตลอดเวลาว่าถ้าเขาจะลงมือทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องเอาให้มั่นใจว่าโอกาสที่มันจะออกมาดีเนี่ยสูงมากหรือโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ยคือสูงมาก แล้วการที่เราจะมั่นใจได้ขนาดนั้นน่ะมันก็เลยต้องใช้เวลาคิดนานหรือวางแผนนานใช่ไหมคะหรือรอเอาให้แบบมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือถึงได้ลงมือทำ ก็เลยกลายมาเป็นที่มาว่าเนี่ย พอจะทำอะไรทีหรือมีความคิดอะไรขึ้นมาทีก็เลย ต้องใช้เวลาคิดนานมากแล้วก็ไม่กล้าลงมือทำซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมตามไปดูช่องใหม่ที่มานาเปิดแล้วมานาพูดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคลิปแรกเลยมานาพูดไว้ตอนต้นปีนะคะตอนเดือนมกราได้มั้งว่า เวลาที่เราจะทำอะไรใหม่เนี่ย ให้ เหมือนอย่าไปกลัวอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดมากทำเลยคือ คำถามที่ว่ารู้หรอรู้แล้วรู้ได้ยังไงว่าจะทำออกมาแล้วได้ผลดีอะไรเงี้ยไม่รู้หรอกรู้ได้ไงว่าเธอจะทำได้ไม่รู้หรอกเราจะไม่รู้จนกว่าเราจะได้ลองทำคือการมานาเนี่ยมันยังไงดีล่ะมองว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคิดให้นานไตร่ตรองให้ดีเป็นเรื่องที่ดีแต่มันก็มีบางเรื่องที่เราจะไม่รู้หรอกถ้าเราไม่ลงมือทำซึ่งการที่จะลงมือทำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบ ลงมือแบบ ตุ้มแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยกู้เงินมาเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยมาลองทำโดยที่ไม่รู้มันจะออกมาได้ผลไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่อีกเราควรจะลองทำถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆที่เราสามารถลองได้ ซึ่งเอาไว้มานาเล่าให้ฟังวันหลังว่ามานาลองอะไรอยู่ช่วงนี้ <laughs> ช่องใหม่ก็เป็นสิ่งที่มานาลองเช่นกันนะคะไหนลองพูดภาษาอังกฤษดูซิเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เขาก็ไม่กล้าทำเขามีความรู้ เยอะมากที่จะแชร์กับคนอื่น แล้วด้วยความที่กลัวว่า ถ้าเกิดทำแล้วไม่มีคนดูล่ะหรือทำแล้วคลิปออกมาไม่ดีล่ะหรือคอนเทนต์แบบนี้คนไม่สนใจล่ะอะไรเงี้ยด้วยความที่มันมีความคิดกังขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่เปิดช่อง YouTube ไม่กล้าที่จะเล่าความรู้ของตัวเองให้ใครฟังทั้งที่ มันก็แค่ YouTube มันก็แค่แบบอัดคลิปแล้วก็กดดาวน์โหลดอัปโหลดสิพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กดโพสต์แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลเราก็ไปรอดูตอนนั้นใช่ไหมคะคือเราลองได้มันเป็นเรื่องเล็กมันไม่ใช่บอกว่าเราจะต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่ใช่ มานามองว่าเนี่ยคือถ้าเป็นเรื่องเล็กที่เราสามารถลองได้เราควรจะลองทำเพราะเรื่องที่บางเรื่องเราไม่ลองเราไม่รู้นะอ่ะ ทีนี้ คุณผู้ชมคงเข้าใจแล้วนะคะว่า ปัญหาของเขานี่อยู่ตรงไหนทีนี้ มองไปให้ลึกไปกว่านั้นว่าโอเคมีพ่อเป็นนาร์ซิสซิสต์พ่อเนี่ยคอยถามคำถามแบบเชิงตำหนิซะจน เขาเกิดฟอร์มเป็นนิสัยว่าจะไม่กล้าลงมือทำอะไรถ้าไม่มั่นใจเกือบจะ 100% อะไรเงี้ยว่ามันจะออกมา work แน่อะไรเงี้ยก็จะไม่ทำ ทีนี้แล้วยังไงต่อ มานาเนี่ย พอพูดมาถึงจุดนี้กับเขาเนี่ยมานาก็คิดขึ้นได้ว่าเอาจริงๆมานาก็เคยเป็นแบบนี้แต่เป็นเมื่อนานมากๆมาแล้วแบบสมัยยังเป็นเด็กเลยนะ ถามว่าทำไมถึงหาย นี่แหละประเด็นที่มานายังไม่เคยพูดในคลิปอื่นนะคะก็คือ เรื่องบางเรื่องมันอยู่ที่ใจ คำนี้มานาไม่เคย คิดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะคะ จนมาคุยกันเรื่องนี้ เรื่องบางเรื่องมันอยู่ที่ใจซึ่งมันจริงนะ มันจริงตรงที่ว่าเราก็แค่ตัดสินใจอะไรบางอย่างเช่น ตัดสินใจว่าจะไม่เอาและแบบนี้จะไม่ทำแล้วแบบนี้จะไม่รักแล้วคนนี้อะไรเงี้ยคือมันก็เหมือนดีดนิ้วแบบไม่เอาแล้วอะอะไรเงี้ยคือ มันอยู่ที่ใจเราเลือก ซึ่งมันจริงแต่ว่ามันเหมือนพูดง่ายมันเหมือนทำง่ายแต่พอเอาจริงๆเนี่ยมันทำยากนึกออกใช่ไหมคะเหมือนเรารักใครมากๆมากๆมากๆเนี่ย ต่อให้ใครบอกว่าเลิกเถอะอะไรเงี้ยคนนี้ไม่ดีกับเราเขาทำนู่นนี่นั่นไม่ดีกับเราแต่ถ้าใจเรายังรักอยู่อะเราจะตัดสินใจแบบไม่เอาแล้วเลิกคบเลิกรักอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันต้องถึงจุดที่เราบอกตัวเองเราเลือกเองอะเราพร้อมเองที่จะบอกตัวเองว่า เราไปต่อไม่ไหวแล้วเรารักคนนี้ต่อไม่ไหวแล้วเราต้องหันมารักตัวเองบ้างแล้วนะคะ นั่นแหละเมื่อนั้นเราถึงจะแบบดีดนิ้วแล้วตัดสินใจว่า ไม่รักแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องที่จริงเรื่องบางเรื่องมันอยู่ที่ใจเนี่ยจริงแต่มันพูดง่ายแต่ทำยากนะอะทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตรงไหน ถ้าคุณผู้ชมอ่านหนังสือที่มานาเขียนนะคะหนังสือมีชื่อว่า นาร์ซิสซิสต์ บุคคลที่โลกต้องหมุนรอบนะในบทที่1เนี่ยมานาเล่าถึงชีวิตตัวเอง มีท่อนนึงในนั้นที่มานาอธิบายว่า ตอนที่มานาเป็นเด็กมากๆเนี่ยแบบตั้งแต่อนุบาลอยู่ถึงขั้นประถมเนี่ย มานาพยายามตั้งใจเรียนมากๆเพื่อที่จะเอาใจแม่เพราะแม่มานาเป็นนาร์ซิสซิสต์นะ แล้วด้วยความที่มานาเห็นว่าพี่ชายเรียนเก่งกว่าอะไรเงี้ยแม่ก็เลยรักพี่ชายมากกว่าแม่ไม่ได้รักมานาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเลยคิดว่าถ้ามานาเรียนเก่งขึ้นมาบ้างแม่ก็คงหันมารักมานาบ้างคงหันมาชมบ้างว่ามานาเรียนเก่งนะแม่ภูมิใจนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทีนี้มานาพยายามทำจนแบบ อันนี้ยังเป็นเด็กนะจำไม่ได้ว่ากี่ขวบน่าจะแบบต่ำกว่า10ขวบอะ7 8 9ขวบประมาณเนี้ย ทำจนถึงจุดที่มานารู้แล้วว่าทำดี แม่ก็ว่าไม่ดี ทำดีแค่ไหนมันก็ยังไม่ดี เพราะฉะนั้นมานาตัดสินใจนะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยว่าจะหยุดทำดีเพื่อแม่ไม่ใช่ว่าจะหยุดทำดีนะยังจะตั้งใจเรียนยังจะพยายามเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองแต่ทำเพื่อตัวเอง หรือคนอื่นที่ไม่ใช่แม่เพราะว่า clearly ทำแล้วแม่ก็ไม่ได้เห็นค่าอะไรไม่ได้ชื่นชมไม่ได้มีผลอย่างที่เราอยากได้ ไม่ได้หันกลับมารักไม่ได้มีความภูมิใจ มานาก็เลยตัดสินใจตั้งแต่วันนั้นว่า ไม่เอาแล้วไม่ทำดีเพื่อแม่แล้วนะคะ ก็หันกลับมาทำเพื่อตัวเอง เนี่ยมันคือ เรื่องบางเรื่องมันอยู่ที่ใจ วันนั้นมาใจมานาคือเลือกว่าไม่ทำเพื่อแม่แล้ว แล้วมันก็จบตรงนั้น ตั้งแต่นั้นมา มานาคือแบบลดความที่แบบว่าอยากได้ความรักอยากได้ความ สนใจอยากได้ความภูมิใจจากแม่ไปเยอะมาก ซึ่งมาตอนหลังเนี่ยที่มานามา 5-6 ปีที่แล้วที่มานามาเรียนรู้เรื่องคอนเซปต์ของ NPD Narcissistic Personality Disorder หรือที่เราเรียกเขาว่า Narcissist ทุกวันนี้เนี่ย ตั้งแต่เรียนรู้คอนเซปต์เนี้ยยิ่งแบบว่ากลายเป็น 0% เลยนะคะ ที่มานาอยากจะได้สิ่งเหล่านั้นจากแม่ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาให้ไม่ได้ เขาให้ไม่ได้เราจะไปยืนรอขอเขาทำไม <laughs> ใช่ไหม เราจะไปมีความหวังทำไม เนี่ยแหละ ตรงนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างมานากับคนนี้ คนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้จะรู้ว่าพ่อเป็น narcissist ถึงแม้จะรู้ว่าการที่มีพ่อเป็น narcissist เนี่ยมันส่งผลเสียมากกับเขาขนาดไหนทำให้ ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยหรือคิดอยากจะทำอะไรในชีวิตเยอะมากแต่สุดท้ายคือพลาดโอกาสหมดเพราะมัวแต่คิดนานอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้ทุกอย่าง แต่ว่าเขายังทำไม่ได้เขายัง นี่ไงเรื่องบางอย่างมันอยู่ที่ใจใช่ไหมใจเขายังตัดขาดไม่ได้จริงๆว่า ต่อจากนี้ฉันจะไม่รอขอ validation จากพ่อแล้ว อันนี้พูดให้ฟังนะคือคุณผู้ชมไม่เคยดูคลิปก่อนๆนะคะเผื่อว่าไม่ทราบคอนเซปต์นี้คือเอาจริงๆเด็กทุกคนน่ะอยากได้ validation จากพ่อแม่ ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักคำว่า validation เพราะมานาก็หาคำแปลเป็นภาษาไทยตรงๆไม่ได้นะ มานาจะลิงก์คลิปเรื่อง validation ไว้ให้คุณผู้ชมดูนะคะ เอาเป็นว่าเราอยากได้การได้รับ เราอยากได้การยอมรับจากพ่อแม่อันนี้คือเป็นพื้นฐานของเด็กทุกคน เพราะว่า มันเป็นสัญชาตญาณ ถ้าเราได้รับการยอมรับจากพ่อแม่เนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องการันตีว่าเราจะสามารถอยู่รอดได้ใช่ไหมคะ พ่อแม่ จะให้ความรักความเอาใจใส่ จะทำยังไงก็ได้ไม่ให้เราตายพูดง่ายๆใช่ไหม มันเป็นสัญชาตญาณที่เด็กทุกคนเกิดมา แล้วอยากได้รับการยอมรับจากพ่อแม่ เพราะถ้าพ่อแม่ไม่ยอมรับปุ๊บ พ่อแม่ทิ้งปุ๊บ เราตายนะคะ เพราะเราเป็นเด็กเราทำอะไรไม่ได้ นี่คือมันเป็นแบบนี้ ทีนี้ พ่อแม่ทุกคนเนี่ย ไม่ได้มีสัญชาตญาณที่จะให้ลูกแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพ่อแม่นาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขาไม่มีการยอมรับให้ยกเว้นแต่ว่าเป็นลูกลูกเนี่ยเป็นลูกรักนะคะ เป็น golden child ถ้าเป็นลูกชังขึ้นมาเนี่ยนะไม่ได้หรอก พอไม่ได้หรอกเนี่ย แต่เด็กเนี่ยหรือเราที่โตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เราก็ยังมีความอยากได้การยอมรับจากพ่อแม่อยู่ไง เพราะมันเป็นสัญชาตญาณใช่ไหมคะเราถูกลงโปรแกรมมาแบบนี้ ต่อให้พ่อแม่จะทำไม่ดีกับเราแค่ไหน จะมีคำพูดตำหนิต่อว่ายังไงเราจะทำดีเท่าไหร่แล้วเขาก็ยังว่ามันไม่ดี แต่ลึกๆอะลึกๆแล้วเราก็ยังมี การอยากได้ validation จากพ่อแม่อยู่ดี เนี่ย มันเรื่องบางเรื่องมันอยู่ที่ใจ เมื่อใดก็ตามที่ใจเราบอกว่า โอเค เราเข้าใจแล้ว พ่อแม่เราเป็น narcissist เขาไม่มีวันที่จะให้เราเรื่องแบบนี้เหมือนที่มานาเข้าใจตอนที่มานาเป็นเด็กเนี่ย แล้วเราบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่รอการได้รับ validation จากพ่อแม่ narcissist อีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าเขาให้ไม่ได้ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หยุด เราก็เลิก เราก็ไม่ใช้ชีวิต ของเราเนี่ย based on การที่ทำยังไงก็ได้จะให้ได้รับการยอมรับจากพ่อแม่อยู่ เราจะไม่มีตรงนั้น เราจะสามารถใช้ชีวิตเป็นอิสระ โดยที่ไม่ต้องมานั่งห่วงว่า เราจะทำยังไงถึงจะได้ ทำไมเราถึงไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เนี่ยเลยทำให้มานาเนี่ยสามารถที่จะมีไอเดียอะไรขึ้นมา ไอเดียดีหรือ stupid ก็ไม่รู้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าลองทำเรื่องเล็กๆขึ้นมาได้ เพื่อที่จะเหมือน proof of concept แบบว่ามันทำแล้วมันจะ work ไหม ทำแล้วเราจะชอบไหม ทำแล้วคนจะชอบไหม อะไรเงี้ย มันอาจจะทำได้ อย่างที่บอกว่าลองทำอะไรใหม่ๆอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ ลองเปิดช่อง YouTube ใหม่ ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษดู ลองเปลี่ยนคอนเทนต์ดู ก็ลองอ่ะ ใช่ไหม มันไม่มีอะไรเสียหายนี่ใช่ไหม ยกเว้นแต่ว่าเราเสียเวลา แต่เราอยากทำก็นะ โอเค ตามนั้น นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่มานั่งห่วงว่าแล้วแม่จะมองเรายังไง เขาจะว่าไหม มานารู้อยู่แล้ว ต่อให้มานาทำไม่ดีก็คือไม่ดี ต่อให้ทำดีก็คือไม่ดี ทำยังไงมันก็ไม่ดีในสายตาเขา เพราะฉะนั้นมานาก็เลยไม่รู้จะไปแคร์ทำไมในสายตาเขา เลยทำให้มานาสามารถที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆได้ง่าย แต่กับคนนี้เนี่ย เขายังลึกๆเนี่ย เขายังแคร์ว่าแล้วพ่อเขาจะว่ายังไง มานาคิดว่าส่วนหนึ่งคืออยากได้ validation อีกส่วนหนึ่งคือกลัวที่จะถูกตำหนิ ในแง่ที่ว่า สมมุติเขาบอกพ่อว่า จะย้ายไปอยู่ประเทศนี้นะ พ่อก็จะแบบ รู้ได้ไงว่าย้ายไปแล้วจะดีอะไรอย่างเงี้ย คือตำหนิอะใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เขาลงมือทำจริงๆอะแล้วผลมันออกมาไม่ดีอะพ่อเขาจะต้องพูดยังไง ก็ทับถมใช่ไหมคะ บอกแล้วไงว่ามันไม่ดี มันนี่มันไอเดียงี่เง่า ฉันรู้ตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่แกเอ่ยปากพูดมาแล้วแกจะย้ายไป แล้วเป็นไงล่ะ เห็นไหมล่ะ อะไรเงี้ย คือเขาจะแบบ กลัวไม่กล้าทำ เพราะไม่อยากให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่พ่อแม่ อันกรณีคือพ่อที่เป็น narcissist เนี่ย กลับมาพูดได้ว่า เห็นไหมล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกมันหนูอย่างนี้ ฉันรู้อยู่แล้วว่าไอเดียนี้มันไม่ดีไม่ work คือกลัวที่จะถูกวิจารณ์เพิ่มเข้าไปอีก กลัวที่จะถูกพูดทับถมให้มันเสียใจหนักขึ้นไปอีก คือเวลาเราทำอะไร เราก็แบบมีความหวังใช่ไหม แล้วพอเราทำออกมาแล้วมันออกมาได้ไม่ดีหรือไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ผิดหวังแล้วก็รู้สึกเซ็งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วยิ่งมาเจอพ่อที่เป็น narcissist มานั่งพูดทับถมใส่อีกเนี่ย มันแบบ มันเกินจะบรรยายนะ คุณผู้ชมคงนึกออกถ้าเกิดว่าใครที่มีพ่อแม่เป็น narcissist เช่นกันนะคะ เอาเป็นว่านี่แหละคือปัญหา ที่แท้จริงว่ามีพ่อเป็นนาร์ซิสซิสต์ พ่อคอยวิจารณ์ซะจนเขากลัวที่จะไม่กล้าทำอะไร แล้วตราบใดที่เขายังใจเขาเนี่ยยังไม่เลือกว่าต่อจากนี้ฉันจะไม่แคร์ว่าพ่อจะคิดกับฉันยังไงอีกต่อไป เขาก็ยังจะมีปัญหานี้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่องมันอยู่ที่ใจจริงๆนะคะ อย่างที่บอกนะ พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ เอาเป็นว่ามานาก็ยังให้กำลังใจกับคนทุกคนที่มีพ่อแม่เป็นนาร์ซิสซิสต์นะคะ ขอให้ เกิดความเข้าใจแล้วก็มีความทุกข์น้อยลง แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้ชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ